Official ดังดังปังปังรวยรวยเย้ สวัสดีครับสวัสดีครับที่สาวน้อยเป็นวันแรกครับ ตอนนี้สดๆนะครับ เราอยู่กับบรรยากาศนะครับหลังจากที่ ทุกคนนะครับเข้าเรียนคอร์สกับผมครับวันนี้รู้สึกดีใจมาก ตื้นตันใจมากครับ ไม่คิดว่าจะมีวันนี้ครับโอ้โหมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากวันนี้นักเรียน เก้าสิบแปด คนนะครับแล้วก็ฝากถึง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแดงฝากถึงแฟนๆหมอลำครับ ช่วยกัน subscribe นะครับ YouTube นะครับที่ลงท้ายด้วย เจ โอ หนึ่ง Official นะครับ ซึ่งพ่อนั้นนี่กับที่เป็นชื่อของแต่ละคนนะครับ เรามาถามความรู้สึกมาดูหน้าตาของแต่ละคนนะครับ นี่วันนี้ดีใจมากครับ เก้าสิบแปด คนนะครับ บางคนกลับพรนะครับ เป็นอะไรที่สุดยอดมาก แล้วก็ที่ขับไปได้ขอบคุณเจ้าของสถานที่นะครับ มหาวิทยาลัยขอนแก่น เอ็ม บี เอ นะครับ นี่นะครับสุดยอดมากเลยนะครับ คนนี้สมมุติว่าซื้อช่อง YouTube คนนี้ก็จะเป็นการ์ด เจ โอ หนึ่ง Official คูลี เจ โอ หนึ่ง Official นะครับ คนนี้ก็จะเป็น พี่ เอาชื่อชื่ออะไรฮะ อ่ากุหลาบ เจ โอ หนึ่ง Official นี่นะครับ แต่ละคนนะครับพี่น้องครับนี่มีนะฮะสุดยอดมากครับวันนี้นะครับ ทั้งกำลังใจทั้งวิทยากรนะครับ ดีใจครับเป็นครั้งแรกนะครับโอ้เราอยู่กันจาก สี่โมงเช้าครับจนฮอด แปดโมงเช้าเลย สองทุ่ม นะครับ แล้วแต่ละคนนะครับหลายๆคนเป็นเจ้าของโรงงาน เป็นเจ้าของบริษัทนะครับ เป็น ซี อี โอ เป็น ซี อี โอ หลายๆนะครับหลายๆบริษัทนะครับยกตัวอย่างเช่นอย่างพี่แอนนะครับ แล้วก็ทั้งสองทั้งสามนี่เลยนะครับ ตรงนี้มาจากกรุงเทพด้วยนะครับ อันนี้แอน เจ โอ หนึ่ง Official นะครับนี่สุดยอดมากเลยครับ เราอยู่ด้วยกันโอ้โหอบอุ่นมากนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ เอฟ ซี สาวน้อยแพงครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe นี่คือครอบครัวเรานะครับ นี่คือครอบครัวเพชรบ้านแพงแต่ว่าอยู่ได้อีก อีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นก็คืออาณาจักร อันนี้คืออาณาจักรก็คืออาณาสมาชิกสาวน้อยแพงที่เป็นศิลปินที่เป็นนักแสดง แต่อันนี้ก็คือ คนในครอบครัวเราสาวน้อยเพชรบ้านแพงเหมือนกัน เอฟ ซี ผมเรียกสม่ำเสมอคือกันว่าเป็นคนในครอบครัวกันฉะนั้นคือ เก้าสิบแปด คนนะครับพี่น้องต้องต้อนรับ เก้าสิบแปด คนนะครับ